โอ้ มือสั่นมากเลยครับ สวัสดีนะครับ เดี๋ยวเรามาอยู่กับสี่คริสดินด่วนนะครับ โอ้ วันนี้เขามาทำอะไรเนาะ ว้าว อย่างโหดครับ นี่ โอ้ สุดจัดไปเลยครับ ยกร่องมันนะครับ รถใหญ่ก็ยกได้ครับ สบายๆ น่าจะเกือบเสร็จแล้วครับทางนั้น เดินสบายมากครับ สำหรับคนเดินนะครับ ถ้าผายกร่องนี่ บางคนนี่ตั้งผาจนเดินยากครับ แต่นี่เดินสบายมาก รอยเดินนี่สบายเลย ร่องก็ตรงนะครับ สวยงามตามท้องเรื่อง นี่ทุกวันนี้นะครับ เสี่ยคริสนี่ได้ธุรกิจใหม่แล้วครับนี่ เขาจะเปิดมาลานมันเร็วๆ นี้ครับ ซื้อยูคา ซื้อลานมัน โอ้ ซื้อมันนะครับ ธุรกิจแมคโครนี่ แมคโครเยอะแล้วครับเนี่ย ทุกวันนี้ ช่วงหน้าฝนจะได้มีอะไรทำเนี่ยครับ อีกไม่นานก็จะได้เกี่ยวข้าวแล้วนะ เสี่ยคริส ว่าตรงนู้นเบามากเลย แต่มาทางนี้นี่รถหนักเลยครับ ดินมันแฉะนะครับฝั่งนี้ เนี่ยบอกช่างแคบให้ยกอย่างนี้เลยครับนี่ ไม่ต้องกลับไปเปลี่ยนผาเลยนะครับ สบายนะครับ ผาไถอย่างเดียวนี่ สำหรับคนไม่มีผายกร่องนี่ก็สบายครับ ยกแบบนี้ ได้สวยนะครับ ร่องเนียนสวย ปลูกง่ายครับ แต่เสี่ยคริสนี่ทำเองทุกอย่างครับ ทำงานทุกอย่างจริงๆ ครับ เถ้าแก่นี้ โอ้ ดินหนืดครับ โอ้ ปีครับ ปี เจอดินหนืด ใบ 26 นี่ไม่ธรรมดา โอ้โห ทางโน้นก็อีแตนซิ่งครับ ติดเด้อลูกพี่ เอา เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ครับ